กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ้าไฮ้ฮ้าไฮ้
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ คู่ชิงแชมป์โลกแล้วนะครับสำหรับรอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง สำหรับทีมชาติบราซิลก็สามารถผ่านด่านทีมชาติอิตาลีเข้าไปชิงชนะเลิศกับเซอร์เบียได้นะครับ สามต่อหนึ่ง เซตสำหรับสกอร์นะครับที่บราซิลชนะ อิตาลีไปได้ และในบางครั้งนะครับ สถิติการเคยแพ้ชนะกันมาก่อน ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะชนะเสมอไป แต่สถิติที่สำคัญก็คงจะเป็นสถิติหน้างานนะครับ ปัจจุบันว่าใครทำผลงานยังไง ใครเป็นตัวทำสกอร์สูงสุด และเราจะสามารถ จัดการกับคนที่ทำแต้มสูงสุดยังไงนะครับ อย่างเช่น อิตาลี อีกัวนู ผู้ทำสกอร์สูงสุด แล้วบราซิลจะจัดการได้ยังไง และเราจะเห็นได้ว่า สี่ ทีมที่เข้ามาในรอบชิงชนะเลิศนะครับ จะแบ่ง วิธีการเล่นระบบการเล่นนะครับ เป็น สอง แบบหลักๆเลยนะครับ แบบใหญ่ๆเลย ถ้าเราดูจากสถิติผู้ทำสกอร์สูงสุดนะครับ เราก็จะเห็นว่าอันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อาจจะเป็นอิตาลี โปแลนด์ แล้วก็เบลเยียมนะครับ จะใช้ตัวเก่งหรือตัวแบกนะครับ อย่างอีกัวนู สตีเซียก แล้วก็บิดเฮอร์บอตนะครับ ทั้ง สาม ทีมมีเพียงอิตาลีนะครับที่ผ่านเข้ามาชิงได้ แต่อิตาลีก็จบการชิงอยู่ที่ชิงที่ สาม มีเพียงบอสโควิดนะครับของเซอร์เบียที่ผ่านเข้ามาทะลุชิงชนะเลิศกับบราซิล ส่วนอีกระบบหนึ่งก็จะเป็นระบบทีมเวิร์กก็มีสหรัฐอเมริกา แล้วก็บราซิลนะครับที่ผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่สหรัฐก็จบอยู่ที่ชิงที่ สาม มีเพียงบราซิลเท่านั้นที่ผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศกับเซอร์เบีย สหรัฐอเมริกาเองและบราซิลจะเป็นการกระจายผู้ทำแต้มนะครับ ไม่มีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเป็นตัวแบกทีม คุ้นๆไหมครับท่านผู้ชม มันก็เหมือนกับทีมชาติไทยนะครับ มีผู้ทำสกอร์หรือทำแต้มนะครับหลายคน ตรงนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้ว ระบบที่เราใช้ตัวเก่งหรือตัวแบกทีม อย่างเซอร์เบียนะครับกับบราซิลที่ เล่นแบบระบบทีมเวิร์ก แล้วทีมไหนจะได้เป็นแชมป์โลกนะครับสำหรับ สองพันยี่สิบสอง และในเกมนี้นะครับแครอลก็ได้รับตำแหน่ง เอ็ม วี พี ไปนะครับ เรามาดูคู่ต่อกรของบราซิลนะครับ เซอร์เบียชนะ สหรัฐมาได้ สามต่อหนึ่ง เซต ต้องบอกเลยว่าเซอร์เบียนี่เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับใน การชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอล สองพันยี่สิบสอง เริ่มตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ เป็นทีมที่ไม่เคยพ่ายเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไฟเขียวผ่านตลอดเลย ถ้าเรามาดูในรอบ สิบหก ทีมนะครับ เซอร์เบียชนะ เก้า แพ้ ศูนย์ สหรัฐชนะ เจ็ด แพ้ สอง เทพมากนะครับเซอร์เบีย ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่ง อิตาลีกับบราซิลนี่สถิติชนะ แปด แพ้ หนึ่ง เหมือนกันเลยนะครับ สถิติ แต่ดูเหมือนว่าอิตาลีจะเหลื่อมเหนือกว่าบราซิลนิดๆ แต่พอรอบตัดเชือกเข้ามาเป็นรอบ สี่ ทีม ทีมบราซิลนะครับ ดูเหมือนว่าจะแรงไปนะครับ เป็นม้าตีนปลาย ท่านผู้ชมนะครับ เชียร์ทีมไหนอยู่ ชิงที่ สาม นะครับ อิตาลีกับสหรัฐก็จะเป็นสามทุ่มนะครับ ของวันที่ สิบห้า พอคู่นี้แข่งจบนะครับ เราก็พักดื่มกาแฟกันสักถ้วยหนึ่ง แล้วก็ต่อกับชิงชนะเลิศนะครับ บราซิลเซอร์เบีย ในเวลาตีหนึ่งนะครับ ของคืนเดียวกัน แต่ว่ามันจะกลายเป็นวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าบอสโควิดจะแบกทีมเซอร์เบียนะครับ เอาชนะบราซิลที่เป็นระบบทีมเวิร์กได้หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้าให้ ห้าให้ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ